มามองในมุมของประเทศอิสราเอลกันบ้างค่ะทุกคน ดูเหมือนว่าทุกประเทศแรงงานบางกลุ่มก็ไปได้ดี แต่ในทางกลับกันบางคนบางกลุ่ม แม้จะไปแบบถูกต้องตามกฎหมาย ทั้งกับบริษัทและรัฐจัดส่งก็ต่างมีช่องโหว่ให้เกิดปัญหาได้พอๆกัน เมื่อมีข้อมูลมาบอกเล่าไว้แบบนี้ค่ะ ไปแบบถูกกฎหมายก็มีปัญหา พอไปถึงก็เหมือนคนผีเลย เถ้าแก่ไม่เซ็นอะไรให้เลย เจ้าที่ก็แรง คนเก่าก็ข่มคนใหม่ เงินก็ออกไม่ตรง ข้าวของก็แพง ไข่แผงหนึ่งห้าร้อยบาทไทย ทั้งที่รายได้ต่อวันก็แค่ สองพัน บาทนิดๆ คนเพิ่งไปไม่กล้ากินอะไรเลย ขนาดมาม่าปลากระป๋องยังแพง โค้กกระป๋องหนึ่งก็ไม่กล้าซื้อดื่ม จากประสบการณ์โดยตรงจากคนในครอบครัว กู้หนี้ยืมสินไปจะกลับก็ไม่ได้ จะอยู่ต่อใจก็ไม่อยากจะอยู่แล้ว สงสารน้องมากๆเลย เงินที่ลงทุนไปเป็นแสน นับตั้งแต่วันที่ลงชื่อจนได้บิน รวมแล้วก็สองปี สุดท้ายบินไปถึงก็ไม่เหมือนดั่งใจหวัง อยู่บ้านเราคงจะดีกว่านี้ คนโชคดีเจอที่ดีๆ เงินตรงก็ดีไป บางคนโชคร้ายก็เหมือนกับโชคชะตากลั่นแกล้งหนีแล้วหนีอีก ค่าใช้จ่ายต่างๆในแต่ละวันก็มหาศาล แพงโคตรๆ ใครที่คิดว่าไม่มีความอดทนมากพอ ก็อย่าคิดจะไปเลย มันไม่ได้ง่ายขนาดนั้น กว่าจะได้เงินเขาต้องแลกมากับสภาพจิตใจที่ย่ำแย่ และความลำบากหลายๆอย่างจริงๆจ้า เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนในต่างแดนนะคะ สู้ๆค่ะ